ร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมโครูปัชญาจาริยานังโหตุสุขิตาโหตุโครูปัชญาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเวริสัพพเทวานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ต่อไปเป็นบทคำกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า นางสาวจันทรรัตน์ วรรณเขตได้สวดยอดพระกันไตรปิฎกนี้ขออุทิศถวายกุศลแด่คุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณ และเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเบื้องบนตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาจนถึงที่สุดพรหมา เบื้องล่างตั้งแต่อเวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลก
มันที่
โดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลท้าวจตุกโลกบาลทั้งสี่สิริคุตอำมาตย์ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์คนทันนาคาพระพิรุณพญายมราชนายนิรบาลเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่โพธิ์พระเปิงพระพายพระภูมิเจ้าที่เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าด้วยเถิด พุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุไหนบอกว่าจะเงียบไงลูกเอาสวดมนต์อยู่ไม่ใช่เหรอไหนบอกหนูจะเงียบไงหนูร้องเพลงทำไม
ไม่อยากกินนมอยู่ข้างบนนะ
ต้องไปนอนข้างล่างกันลูกไหนบอกว่าสวดมนต์อะไรมากวนป้านะกวนทำไม ไหนบอกจะขึ้นมาสวดมนต์มันมาอะไรเนี่ยมากวนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ย
หนูนอน
นอนแต่หนูเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไงลูก
งงงงงตัวอย่างมันหรอกงงงมันต้องเหมือนมันแล้วงงง
มาลุกขึ้นมาดีๆจะกราบพระละกราบแล้วก็ลงไปนอนแล้วหนีลุกขึ้นค่ะ
อันนี้ของหนูหนูจะไป
นั่งดี กราบดีๆสวยๆนั่งสวยๆก่อน เดี๋ยวจะได้ลงไปกินนมนอนแล้วนี่นะอ่ะ ทำดีๆค่ะ นั่งลงค่ะ ทำดีๆค่ะลูกทำดีๆสวยๆค่ะทำสวยๆอ่ะกราบ กราบ กราบ
เนี่ย
จะเป็นเด็กหน่อยดีนะ จ้าเสร็จแล้วเนาะ จะเอาลงไปเล่นเหรอ เอาขอบคุณทุกคนก่อน
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะ ค่ำคืนนี้ก็คงจะได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จในเร็ววันนะคะค่ำคืนนี้ก็คงจะจบในเพียงเท่านี้เดี๋ยวคำนางต้องขออนุญาตลงไปกรวดน้ำด้านล่างก่อนวันนี้ ไม่มีพระพี่เลี้ยงนะคะ พระพี่เลี้ยงไม่เลิกงานก็จะอุ่นอัวหน่อยนึงเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในวาระต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกทำดีๆ สวัสดีค่ะทำดีๆโอ้ยเนาะ โอ้ยวุ่นเวอร์
สวัสดีค่ะแม่
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแม่พาพร